Looking back on younger days, the time is past and nothing stays the same. Ay, ay, ay. She was such a pretty girl with glowing eyes and yellow curls. Hey, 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 hey. Stars are in a summer night, she's wishing that they fall down through the atmosphere for a souvenir. She's waiting for her Superman, her Neverland, 'cause she can show the way. Ay, ay, ay. Where's her missing piece? Her mind's been chasing, chasing. A bullet with your name, a ticking time grenade. You better run away, run away, run away. Either way, you're screwed. There's nothing you can do. You better run away, run away, run away.
ครับ หลังจากเราเดินทางกันมานะครับ ผมคนเดินทางพร้อมกับคณะทีมงาน ซึ่งวันนี้ก็ประกอบด้วยหลายลำด้วยกัน
เป็ดอันเด็กมอปลายเนาะ
ก็10ลำนะครับ แล้วก็มีลำของสุภาพสตรี นะครับ ซึ่งเป็นทีมงานของคนเดินทาง ได้เดินทางมายังหมู่บ้าน
17 11 หัวร้านเนาะ 17 11
หนึ่งนะครับเขาเรียกหมู่บ้านจุฬาภรณ์12นะเป็นหมู่ที่13ตำบลสุขิริน นะครับ ผมก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก40นาที นะฮะบรรยากาศก็ท่ามกลางฝนตกปรอยๆ
เออ 18 เนี่ย
เพราะสุขิรินนี่ฝน8แดด
17 18นี่เรา
4นะครับ แล้วก็หมู่บ้านนี้ไกลที่สุด
ว่างไหมเราทำงานนะ
ระยะทางจากอำเภอก็ 32 กิโล
ตามแต่ว่าไปประชุมไม่อยู่เลย
นะครับ ก็มาตั้งแคมป์มานั่ง นะครับ ก็ตั้งใจจะมาบอกกล่าวกับพวกเรานะครับที่ชมอยู่
นายกไอ้ลบแต่ตามไม่รู้ไปเรียนหนังสือไหม
ว่าในภายใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรายังมีพื้นที่ที่สวยงามก็คือหมู่บ้านจุฬาภรณ์
ต้องตามไป 17บ้านต้องเจ็ดไป 20ยาวเราไป
12 ซึ่งเป็นหมู่บ้านเดิม เป็นหมู่บ้านพรรคคอมมิวนิสต์มาลายานะครับ วันนี้ผมก็ได้นั่งกับ
แต่ ว่าถ้านายกจ้าง 3,000ไม่ไปก็ได้
ท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยท่านเป็นคนน่ารักมาก นะครับ ก็พัฒนาหมู่บ้านหลายเรื่อง
ฮะ
จุดที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกสวนไม้ดอกสุขิริน ตอนเช้าเราก็จะไปดูหมอก
เอา 3,000 ร่อง
ในหมู่บ้านก็จะมีโฮมสเตย์ มีล่องแก่งมีพิพิธภัณฑ์
แต่ว่าตรงใจ แต่ว่าตรงใจคนนั่นตัวถ้าไม่ใจคนเดี๋ยวมัน
นะครับประวัติศาสตร์ของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ซึ่งตอนนี้ทุกคนได้เป็นคนไทย เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ
ดีใจที่ตกลงว่าตาต้องไปเรียนหรือว่า
วันนี้ แคมปิ้งก่อน แล้วก็นอนกันแบบ
นายกจ้างว่าไม่ต้องไปอ่ะ
ตามอัธยาศัย สวัสดีครับ ผมก็ได้นอนค้างคืนเมื่อคืนเนี่ยที่สวนไม้ดอกสุขิรินหมู่ที่ 13 ตำบลสุขิรินอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับกับทีมงานของคณะ คนเดินทางนะฮะเช้านี้ก็ ไปพบกับเจ้าของพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะฮะคือท่านผู้ใหญ่บ้านแวนูดีนะครับแล้วก็ด้วยความที่เมืองตรงนี้เนี่ย ด้วยได้รับนักท่องเที่ยวนะครับจากหลายที่ นะก็มาเลเซียก็เคยมานอนนะฮะชาวมาเลเซียผู้ใหญ่ก็ได้เสวนากับ ทีมงานทั้งหมดว่าการต้อนรับเป็นหัวใจสำคัญ ความหัวใจแห่งการบริการเป็นหัวใจสำคัญนะครับของการที่จะให้คนมาเที่ยวบ้านเราและเอา อะไรปัจจัยมาจับจ่ายใช้สอยเช่นอาหารที่ผมทานอยู่กันนี้อาหารเช้าเนี่ยไปก็เป็นของกลุ่มเยาวชนในหมู่บ้านนะฮะแต่เราก็ ช่วยค่าใช้จ่ายเข้าไปนะครับก็เป็นรายได้ของกลุ่มเล็กๆน้อยๆนะฮะก็เป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนนะฮะตอนนี้ทางราชการหรือทางอำเภอเนี่ยก็กำลังทำโครงการพัฒนาเพิ่มเติมที่สวนไม้ดอกสุขิริน ก็จะมีกังหันลมก็มีแหล่งที่เป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมและที่สำคัญอยากจะนำเสนอว่าสุขิรินมีดี หลายอย่างนะฮะมีทั้งเรื่องของที่อากาศมีทั้งเรื่องอาหารมีทั้งเรื่องของวัฒนธรรมพหุวัฒนธรรม นะครับสำหรับคลิปนี้คนเดินทางได้พาชมสวนไม้ดอกสุขิริน
A bullet with your name, a ticking time grenade. You better run away, run away, run away. Either way, you're screwed. There's nothing you can do. You better run away, run away, run away. She's telling tales through telephone that make you cry chill to the bone. Hey, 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 hey. It's lock and key, electrified, hide and seek from dirty eyes. Hey, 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 hey. Driving in the rain is somewhere far, but they've got tattoos stamped upon their arms of a name in hearts. She doesn't understand that love is what you give, not giving up. Hey, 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 hey. Where's the missing piece? Her mind's been chasing, chasing a bullet with your name, a ticking time grenade. You Better run away, run away, run away. Either way, it's screwed. There's nothing you can do. No matter what you say, what you say, what you say.